ทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
ค่ะกลับมาติดตามกันต่อนะคะกับสโมสรสุขภาพปี เก้า แล้วนะคะข้อมูลสุขภาพเรายังมีดีๆให้คุณผู้ชมได้เสมอนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราจะพูดถึงอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ใช่แล้วครับ ผู้ป่วยบางคนเนี่ยเรียกว่าอยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือว่าอยู่ในสภาพที่การจะเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งนี่ลำบากมาก
ค่ะ
บางคนเป็นโรคเกี่ยวกับปอด บางคนเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ
อืม
หายใจไม่สะดวก ตอนนี้มีนวัตกรรมตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นไครซิสหรือ
ค่ะ
วิกฤตใกล้จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงแบบนี้เนี่ยมีโอกาสรอดได้เพิ่มสูงมากขึ้น เจ้าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับชื่อว่าเครื่อง Transport ECMO หรือว่า Transport ECMO เราก็เรียกสั้นๆว่า ECMO ได้เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั๊มเลือดแทนหัวใจ แล้วก็แลกเปลี่ยนก๊าซแทนปอด โดยหลักๆแล้วก็มีขึ้นเพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่มีอาการหนัก หรือว่าผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ห่างไกล อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าเหล่านี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงสูง ซึ่งอาจจะมีอาการหัวใจหรือปอดหยุดทำงานระหว่างการเคลื่อนย้าย เจ้าเครื่อง ECMO นี้นะครับก็จะช่วยทำหน้าที่เพิ่มโอกาสในการรักษา แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นเครื่องที่เรียกว่าหัวใจหรือปอดเทียม เพื่อใช้ในผู้ป่วยที่รอการเปลี่ยนหัวใจอ่าหรือปอดจากผู้บริจาคอวัยวะได้อีกด้วย รายละเอียดในเชิงลึกเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านนายแพทย์โชคชัย สุวรรณกิจบริหารกันครับ
เครื่อง ECMO เนี่ยเป็นเครื่องมือซึ่งใช้พยุงการทำงานของผู้ป่วยในกรณีที่ปอดเสียหายอย่างมาก หรือหัวใจวายอย่างรุนแรงจนกระทั่งเครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถให้การรักษาได้อย่างดีพอนะครับ ECMO เนี่ยมีสองส่วนคือส่วนที่เป็นเครื่องที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียว ซึ่งกรณีนี้หลายโรงพยาบาลมี แต่หน่วยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่า ECMO Unit ทีมนี้เนี่ยจะไปประเมินคนไข้ก่อนนะครับ ถ้าคนไข้มีอาการหนักรุนแรงแล้วจำเป็นต้องการเคลื่อนย้าย ทีมนี้ก็จะใส่เครื่อง ECMO ที่ว่าเพื่อดูแลคนไข้ในกลุ่มคนไข้อาการหนัก ให้ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม เราใช้ได้สองกรณีคือคนไข้ผู้ใหญ่กับคนไข้เด็กนะฮะ ทั้งสองกรณีใช้ในโรคที่เกิดขึ้นเนื่องจากความรุนแรงของหัวใจ เช่นหัวใจวายเฉียบพลัน รวมถึงปอดเสียหายอย่างรุนแรงจนกระทั่งไม่สามารถทำงานได้ดีพอ ก็จะเป็นสองกรณีหลักๆใหญ่ๆ ในปัจจุบันนี้เนี่ย หลายประเทศใช้ในเรื่องของการกู้ชีพสำหรับคนไข้ที่มีหัวใจวายเฉียบพลันตามที่ต่างๆด้วยนะฮะ แต่นั้นเป็นอีกระยะหนึ่งซึ่งเราจะต้องมีการพัฒนาอีกต่อไปครับ
ค่ะนะ
หัวใจอ่อนแอ
แหม
ขอยาย่าด่วน <laughs> เอาไม่ใช่ ECMO
ไม่ใช่ยานะต้องการยาย่านะ
<laughs> ครับครับผม
ก็เป็นนวัตกรรมดีๆที่มีมาฝากกันนะแต่คุณผู้ชมคะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีเวลาจะชวนไปปาร์ตี้กันค่ะเป็นปาร์ตี้เสวนาล้างพิษนั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้ค่ะมีหัวข้อคือล้างพิษข้อต่อนะคะเพิ่มมวลกระดูกค่ะเขาจัดโดยนิตยสารบีเวลร่วมกับภาควิชาปรัชญาและศาสนามสวประสานมิตรนะคะกิจกรรมมีอะไรบ้างภายในงานมีบริการตรวจมวลกระดูกแล้วก็มาเรียนรู้วิธีเพิ่มมวลกระดูกด้วยสารอาหารนะคะรวมถึงยังมีเวิร์กช็อปเมนูเพิ่มมวลกระดูกด้วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุบางทีในมวลกระดูกไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยนะคะจัดกันวันอาทิตย์ที่
ครับ ครับ
เก้า สิงหาคมนี้ค่ะที่ มสวประสานมิตรนะคะหากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อสำรองที่นั่งได้ค่ะเบอร์โทรขึ้นอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ต้องบอกงี้นะคะว่าเขารับจำนวนจำกัดรีบโทรไปก็ดีเหมือนกัน
คือคือเรื่องน่าสนใจหลายคนไม่รู้นะครับว่ากระดูกข้อต่อของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพได้ง่าย
อืม
แล้วมันมีเรียกว่าตัวแปรหลายตัว
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้จักดูแลให้ดีๆเนี่ยบางทีอายุยังไม่ทันจะเยอะเลยกระดูกเสื่อมมวลกระดูกเหลือน้อยบางคนนี่ดูหนุ่มสาวอยู่นะพอไปตรวจจริงๆอุ้ยมวลกระดูกบางมาก
อืม ใช่ เสี่ยงนะถ้าหกล้มอะไรนี่เปาะๆเลยนะอืมค่ะ
ครับผมนะฮะก็จะเป็นพวก breakable หักง่าย
อืมค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับแต่ก่อนจะเบรกกันตอนนี้พี่เอิร์ธพาไปกินสลัดบาร์ชามใหญ่น่าสนใจมากๆที่ไหนไปติดตามกันเลยครับ
มาถึงช่วงนี้นะครับกับ Eat with Earth ครับ พาคุณผู้ชมมากินสลัด แต่ว่าสลัดร้านนี้อย่างที่บอกครับว่าไม่ธรรมดาและก็ยังอยู่ที่ Green Made นั่นเองนะครับ สวัสดีอีกหนึ่งรอบครับ
สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธ
พาผู้ช่วยมาด้วยคนสวยเลยวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของสลัด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่ที่นี่เป็นสลัดแบบสามารถดีไซน์ได้ด้วยตัวเองอือฮึ
ใช่ค่ะจริงๆ เราเรียกว่า ดี ไอ วาย สลัดหรือว่า Design Your Own Salad ค่ะ
ครับผม
ซึ่ง signature ของทางร้านก็จะเป็นสลัดบาร์ซึ่งมีหลากหลายให้เลือก
อือฮึ
ในราคาเริ่มต้น เก้าสิบ บาทนะนะคะสามารถเลือก
ครับ
base ของผักได้ ผักเราจะมี หก ชนิดด้วยกัน สามารถเลือกได้
อือหือ
สาม ชนิดค่ะ
ก็มีทั้งมี green oak red oak
Green ค่ะ Filet iceberg มีนะคะ
iceberg ใช่ fillet iceberg
แล้วก็ Romance หรือผักคอสนะคะตัวนี้จะเป็น
ครับผม butterhead
butterhead ค่ะ สามตัว
ครับผมแล้วหลังจากนั้น
จากนั้น ได้ท็อปปิ้งอีก เจ็ด อย่าง ซึ่ง เจ็ด อย่างเนี่ยของปอยก็จะมีแยกเป็นเฉพาะอีก
ครับ
คือเริ่มต้นด้วยผักสด จริงๆ อยากให้แบบ five color เลยครบ ห้า สีเลยก็ได้
อ๋ออันนี้ในหมวดผักสด
ค่ะแล้วก็ผักต้ม
ครับผม
ผักต้มก็มีหลายตัว เรามีเผือกด้วยนะคะมีมันหวานญี่ปุ่นมีผักย่าง
ครับ อือหือ
ถ้าเป็นหมวดผักย่างก็จะเป็นพวก
เอาตรงนี้
เห็ดย่าง ฟักทองย่าง
นะครับมีหมวดผลไม้ด้วย
แล้วก็ ผลไม้ก็หลากหลายให้เลือกแล้วก็ธัญพืชด้วยค่ะ
อ่าฮะ เออเลือกอะไรดีล่ะคราวนี้
<laughs> จริงๆ ถ้าพี่เอิร์ธจะเลือกไปแนะนำให้จานหนึ่งครบห้าสีดีกว่า
โอเคใส่ใจทุกอย่างจริงๆนะครับแม้กระทั่งขั้นตอนในการล้างผักที่นี่ไม่ได้ใช้น้ำเปล่าล้างผักนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ไปใช้น้ำหมักธรรมชาติล้างผัก
ทำไมอ่ะ
ผักผลไม้บางตัวเราต้องยอมรับว่าในช่วงนั้นอาจจะหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้ำหมักเนี่ยมันจะช่วยในการขจัดสารพิษ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับโอ้สลัดชามโตคุ้มค่ามากๆมากินสลัดกันครับ
เป็นไงคะ มันจะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง